พระเจ้าอวยพรนะเป็นพระพรร้อยเท่าร้อยเท่าร้อยเท่านะคะ สวัสดีค่ะ Teacher แมรี่นะคะ วันนี้ก็จะมาเป็นคำพยานเรื่องพระเจ้าอวยพรนะเป็นพระพรร้อยเท่านะคะ มีอยู่ว่าอาจารย์เนี่ยได้หนุนใจให้เราตั้งไว้หนึ่งบรรทัดใช่ไหมคะว่าให้เราถวายเพื่อสร้างพระนิเวศหนูก็ได้ทำมาเรื่อยๆทุกครั้งที่หนูถวายไปใช่ไหมคะเดือนละหนึ่งบรรทัดหนูก็จะบอกพระเจ้าว่าขอให้พระเจ้าอ่ะอวยพรเรื่องการเงินของหนูก็คือกระเป๋าตังค์ของหนูกับเลขในบัญชีของหนูอ่ะมันชุ่มชื้นมากๆพระเจ้าอวยพรหนูจริงๆตามความเชื่อของหนูอะค่ะมันไม่แห้งเลยหนูก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆมันเป็นช่วงสัปดาห์หนึ่งที่หนูอะสารวนมากๆเลยกับเรื่องของการสร้างพระนิเวศหนูคิดแค่ว่าจะทำยังไงให้พระนิเวศของพระเจ้าแบบมันสำเร็จพระเจ้าก็อวยพรให้หนูเนี่ยได้นักเรียนนะคะเป็นนักเรียนที่ในระดับมหาวิทยาลัยแน่นอนว่ามันก็ได้อัตราค่าสอนที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวพระเจ้าก็อวยพรให้หนูได้นักเรียนเพิ่มขึ้นยังไม่จบเท่านี้นะคะอยู่ดีๆพระเจ้าก็ไปเร้าใจคนคนนึงอะค่ะก็คือรถหนูเนี่ยมันต้องซ่อมช่วงล่างแล้วก็ยังสัตย์ซื่อที่จะถวายพระนิเวศหนูก็คิดว่าไม่เป็นไรรถไว้ใช้เดี๋ยวซ่อมเมื่อไหร่ก็ได้ไม่มีก็ไม่ใช้พระเจ้าก็อวยพรให้มีคนมาซ่อมรถหนูฟรี ซึ่งอันนี้หนูก็ว้าวมากๆแล้วนะคะยังไม่จบค่ะเงินในบัญชีหนูมันเหลืออยู่ประมาณนึงแล้วตัวเลขที่หนูต้องถวายเนี่ยมันก็ค่อนข้างบีบหัวใจบีบหัวใจบีบหัวใจเกือบ 50% เลยกับเงินที่หนูมีตัดสินใจอยู่พักใหญ่มันเยอะอะสำหรับหนูอะบอกพระเจ้าไปว่าพระเจ้าหนูให้พระองค์ไปเลยพระองค์อวยพรหนู100เท่านะสัตย์ซื่ออีกไม่นานค่ะอยู่ดีๆก็มีคนนะพระเจ้าไปบอกเขาให้เขาใช้หนี้ให้หนูซึ่งยอดเงินเยอะมากหลักแสน <laughs> เจ้าหนี้ก็บอกว่าไม่เป็นไรยกให้ตอนแรกเขายังไม่บอกยกให้ผมก็จำไม่ได้แล้วอาจารย์หน่อยสอนเสมอว่าเป็นหนี้ต้องใช้ใช่ไหมคะใช้ค่ะหนูจะใช้หนี้ค่ะสุดท้ายหนูก็เลยปลดหนี้ก้อนที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตใหญ่ที่สุดในชีวิตเป็นไปตามคำประกาศของหนูที่หนูบอกว่าขอพระเจ้าอวยพรหนู100เท่าแล้วก็ที่หนูเคยประกาศไว้ใช่ไหมคะว่าหนูจะหลุดหนี้ทั้งหมดภายในปีนี้เมษาเองหนูหมดหนี้แล้วจริงๆหนูอยากขอบคุณพระเจ้ามากๆแล้วหนูอยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะว่าเมื่อไรก็ตามที่พี่น้องเนี่ยนึกถึงพระนิเวศของพระเจ้านะคะสัตย์ซื่อไปมันจะมีเหตุการณ์ที่มันอาจจะบีบหัวใจบ้างแต่ว่าเราไม่ต้องกังวลเลยค่ะพระเจ้าคืนให้อย่างแน่นอนเพราะว่าหนูได้พระพร100เท่ามาแล้วค่ะ